ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งทางช่อง YouTube จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
เขาก็มีคนบ่พอมัน สุดยอด โอ้โหนี่ครับ สุดยอด นี่ดอกงามๆเลยนี่กำลังรุ่นๆเลยเนาะ
นี่เบิ่งขามัน
อือหือ
เรือน้ำ
ขามันเน่าป่ะโอ้ขาขึ้นใหญ่ครับเดี๋ยววะ
ยังเห็ดมันนี่
อือหือ โอ้โหโชว์ดูโชว์ดู โอ้โห
เห็ดตับเต่า
ซ้ำแขนน่ะขามันน่ะ
โอ้ยดอกนึง
อยู่ในป่าเด้อพี่น้อง
อีก
ถ่ายไม่เห็นดอก โอ้นี่นี่นี่ กำลังงามเลย
นี่มองมันออกมันสิอือกจังสีเห็ด
อ ม สุดยอดสุดยอด ขาบอกยังไงเลยเนาะ โอ้นี่ครับกำลังงามเลย ไป ซ่อนอยู่ประทั่วประทีปโอ้สุดยอดครับ
ดอกนี้งามครับ
โอ้งามครับพี่ ขาบอกยังไงเลย โอ้โหเอาเทียบกับแขนด้วย อือหือ สุดยอด
ดอกนี้งาม
ไม่เหลือพักคุณนะ อืม
เป็นยังไงตรงนี้ลงมันสิล่างออก
อืม โอ้ โชว์ดู อืมมาพี่พี่
ดอกนี้งาม
พี่เยอะสอง นี่ครับซ้ำแขนน่ะขามันน่ะ อือหือ
เอาเอาดอกนี้
สองดอก แกงหนึ่ง <laughs> นี่ครับขานี่ กำลังงามเลยเนาะ สุดยอด ใส่ตะกร้า ครับ มาหลังจากที่เขาไปเก็บเห็ดได้ มาเดี๋ยวเมนูแรกของเขาเลย นี่ เมนูแรก ก้อยเดี๋ยวสิก้อย บ่เคยเห็ด กินดอกก้อยเดี๋ยวสิมาลองเบิ่งทดสอบเบิ่งว่ามันสิเป็นยังไง เดี๋ยวมาติดตามกันครับ เดี๋ยวมาหั่นกัน ไหนดอกใหญ่ๆ เป็นไงน้ำแขน เดี๋ยวหั่นกัน งามครับ นี่หั่นเรียบร้อยแล้ว หน้าตาเป็นจั่งซี้ ตอนแรกว่าสิก้อยจักสองดอกไปไปมามาหลายโพด ดอกเดียวก็ล้นจานแล้ว เดี๋ยวมาติดตามกัน แซ่บแน่นอน เดี๋ยวมาปรุงกันเลย นี่ ปรุงแบบก้อยเนื้อเลย เป็นแบบก้อยเนื้อ แต่เปลี่ยนจากเนื้อเป็น เห็ดตับเต่า มา ข้าวคั่วใส่ลงไป หอมๆ ใส่หลายแซ่บหลาย พริก บ่บ่เอาเผ็ดปานใดมื้อนี้ บักนาว สูตรอีสานกินเรียบนี่ น้ำปลาร้า ขาดบ่ได้ เหยาะจังหน่อย โอเค นี่ ใส่หลายแซ่บหลาย ต้นหอม ใส่ไป โอ้ หอมคักเลย กลิ่นหอมขนาดเลย ผมว่า น่าสิได้ที่แล้ว เดี๋ยวชิมมึงกัน อืม กึบกึบปานก้อยตับ นี่เสร็จแล้วหน้าตา ก้อยเห็ดตับเต่าหรือเห็ดเผิ่งบ้านนอกเขา สุดยอดเลย ขอบอกเลยเมนูนี่เด็ดคัก เดี๋ยวสิมาแกล้มกับนี่ บะเขือ ผักบ่มีได้ได้แค่นี้ผัก มาลุยกันเลย ลุย นี่ สุดยอด เมนูเมนูนี่ต้องลอง ผู้ใดได้มา ลองเห็ดเบิ่งนะครับ ก้อยเห็ดตับเต่า สุดยอดครับ สดๆเลย แบบสดๆเลย สดจากป่า มา เมื่อกี้ เมื่อกี้ลืมลูกโดด ไปเอาลูกโดด เพิ่มความซีดซัด คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆเลย ใส่ลูกโดดไปพร้อม ใส่ไปเป็นเม็ดเลย นี่ ผู้ใดเคย เคยกินหนังปลาหมึกนะ มันจะออกกรึบกรึบแบบนั้นเลย แซ่บทุกเมนู สุดยอด แก้มือ รอบก่อนบ่ได้ อันนี้อันนี้ดอกเดียวนะครับนี่ ดอกเดียว ตอนแรกว่าสิ จักสองดอกมันหลายโพดนี่ก็เต็มจานแล้ว ใส่เข้าไป นี่ คำใหญ่ๆ อ่า ก่อนอื่นเลยต้องให้เครดิตพี่ล้วนนะครับ ที่พาไปเก็บเห็ดแซ่บๆแบบนี้ ไม่เห็ดกิน บอกเว้าตามตรงเลยคือ ปกติแล้วเป็นคนบ่กินเห็ดนะ บ่กินเลยเห็ด พอได้มาลองซิมเบิ่งโอ้โหติดใจบอกเลย ต้องขอบคุณพี่ล้วนครับ นี่คำใหญ่ๆ จำเป็นเม็ดเม็ดแดงๆเลยนี่โอ้โหซีดเลยล่ะ อืม สุดยอด สุดยอด วางซ้อนบ่ได้เลยแซ่บหลาย เดี๋ยวมีอีกหลายเมนู ฝากติดตามกันนะครับ มื้อนี้ไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งในช่อง YouTube พร้อมเลยครับ มื้อนี้ไปแล้วครับ นี่แซ่บๆแซ่บๆคำใหญ่ๆ อืม